วาระร้อนๆนะคะที่กำลังจะกลายเป็นประเด็นใหม่ประเด็นร้อนและประเด็นใหญ่ค่ะที่สามารถเขย่าคณะรัฐมนตรีทั้งคณะค่ะเมื่อเวลานี้วาทกรรมขายชาตินะคะได้ผุดขึ้นมาเป็นระลอกใหญ่ค่ะสืบเนื่องจากกรณีที่คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะได้มีคำสั่งค่ะให้กระทรวงมหาดไทยไปศึกษาเรื่องมาตรการและกฎหมายกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านภาคอสังหาริมทรัพย์ค่ะโดยขอให้กระทรวงมหาดไทยนะคะไปพิจารณาทบทวนกำหนดระยะเวลาของทรัพย์อิงสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติทรัพย์อิงสิทธิ์พ.ศ. 2562 ค่ะโดยกำหนดให้ทรัพย์อิงสิทธิ์มีกำหนดเวลาได้ไม่เกิน 99 ปีค่ะนอกจากนี้นะคะก็ให้มีการพิจารณาทบทวนหลักเกณฑ์กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการให้สิทธิ์คนต่างด้าวสามารถถือกรรมสิทธิ์ในห้องชุดหรือคอนโดนะคะจากเดิมค่ะไม่เกิน 49% ก็ดันไปถึง 75% ค่ะนับจากวันที่มีการเสนอข่าวนะคะเปิดโอกาสให้คนต่างชาติค่ะถือครองคอนโดในไทยนะคะได้ไม่เกิน 75% ได้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมาอย่างมากค่ะจนทำให้วันนี้นะคะทั้งคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรวมถึงรัฐมนตรีในส่วนของกระทรวงการคลังค่ะจำเป็นต้องรีบออกมาชี้แจงค่ะโดยในส่วนของคุณเศรษฐานะคะให้สัมภาษณ์วันนี้ค่ะโดยนายกยืนยันว่าให้ไปศึกษาเรื่องของการเช่าระยะยาวค่ะไม่ใช่เรื่องของการขายที่ดินแล้วก็ตรงนี้นะคะไม่เกี่ยวกับประเด็นเรื่องของการขายชาติค่ะนอกจากนี้นะคะรัฐมนตรีหลายคนค่ะก็ยังพูดออกมาในทิศทางเดียวกันค่ะบอกว่าเรื่องนี้นะคะเป็นแนวคิดหนึ่งนะคะในการกระตุ้นเศรษฐกิจให้มีการหมุนเวียนมากขึ้นไม่ได้เป็นนโยบายขายชาติเพราะว่าในส่วนของพื้นที่สิทธิสภาพสิทธิอาณาเขตบนพื้นดินนะคะของเรานะก็ไม่ได้หายไปไหนค่ะหนึ่งในประเด็นนะคะที่มีการโจมตีรัฐบาลค่ะโดยเฉพาะมีการพุ่งเป้าไปที่คุณเศรษฐาทวีสินค่ะเนื่องจากกฎหมายฉบับนี้นะคะถูกมองว่าเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับทุนใหญ่ด้านอสังหาริมทรัพย์นะคะอย่าลืมนะคะว่าคุณเศรษฐาค่ะก็คือเจ้าของแสนสิริอสังหารายใหญ่ของประเทศไทยค่ะล่าสุดวันนี้นะคะคุณสมชายแสวงการวุฒิสมาชิกค่ะได้แสดงความเห็นผ่าน Facebook นะคะโดยมองว่าเรื่องนี้นะคะนอกจากจะเป็นนโยบายขายชาติเอื้อพวกพ้องแล้วค่ะยังอาจจะเข้าข่ายค่ะการขัดกันของผลประโยชน์นะคะโดยเฉพาะอสังหาริมทรัพย์ค่ะที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มแสนสิริของครอบครัวนายกเศรษฐากลุ่ม SC Estate นะคะของเครือชินวัตรกลุ่มอสังหาค่ะที่ครอบครัวของรัฐมนตรีหลายคนนะคะถือครองอยู่ค่ะ ดังนั้นนะคะมติคณะรัฐมนตรีดังกล่าวนะคะน่าจะเข้าข่ายค่ะการขัดกันแห่งผลประโยชน์ของรัฐธรรมนูญนะคะหลายมาตราค่ะรวมถึงอาจจะผิดนะคะตามพรบว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตค่ะดังนั้นนะคะมติครม.ดังกล่าวค่ะน่าจะเข้าข่ายการกระทำผิดนะคะการขัดกันแห่งผลประโยชน์ตามรัฐธรรมนูญค่ะและอาจจะเข้าข่ายนะคะตามพรบว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในหลายมาตราเช่นกันค่ะและเรื่องนี้นะคะคุณสมชายบอกว่าทั้งในส่วนของสวและก็สสนะคะสามารถยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญค่ะให้พิจารณานะคะความสิ้นสุดการเป็นรัฐมนตรีของคุณเศรษฐาค่ะจะสิ้นสุดลงหรือไม่นะคะตามมาตรา 170 ค่ะหมายความว่าการชี้ช่องเอาผิดค่ะกับนายกเศรษฐาค่ะอาจเกิดขึ้นเป็นช็อตที่2นะคะคดีถอดถอนใหม่ตามมานะคะในขณะที่คุณเศรษฐาเองนะคะก็ยังติดบ่วงคดีที่ 40 สวเพิ่งจะยื่นถอดถอนคุณเศรษฐาจากกรณีแต่งตั้งคุณพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกค่ะ